เสี่ยง ถ้าราคามันสูงมาก พี อี สูงมาก คุณก็ต้องระวังว่าคุณควรจะถือไหม
ครับ
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นอ่า modern trade มันเป็นอย่างนี้มานานละไม่มีใครแข่งขันกับไม่มีใครมาทำลายมันง่ายๆ พี อี คุณสูงหน่อยคุณก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่ายังไงถ้ามันก็เติบโตไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ไหมถ้าคุณพอใจวันนี้ วันหน้าส่วนใหญ่คุณก็พอใจ จะไม่พอใจคุณก็มีเวลาค่อยๆอ่ะไม่เอาละค่อยๆขาย ใช้เวลาสองสามปีขายก็ยังไม่ไม่ช้า
ครับ
ใช่ไหมมันเหมือนหุ้นบางตัวแบบ โอ้ถ้าเช้านี้คุณไม่ขายนี่ราคาคุณหายไปเยอะอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ครับ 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 จริงๆ ถ้ามองแบบนี้เนี่ยนะครับ อาจารย์ครับสำหรับนักลงทุนที่มีอายุนะครับ หรือผู้เกษียณอายุอย่างนี้นะครับ
อืมอืมครับ
การลงทุนในกลุ่มค้าปลีกที่มีที่เป็นผู้นำอะนะฮะแล้วก็มีจำนวนสาขาเยอะๆเนี่ยก็ถือได้ว่ามีความเสี่ยงที่ไม่ได้สูงมากนัก
ครับครับ อืม
ถ้าราคาหุ้นที่ซื้อมาไม่สูงมากนักอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้น ก็คือว่าถ้าคุณเห็นวันนี้แล้วคุณพอใจมันนี่นะแล้วคุณซื้อแล้วถือไว้เนี่ย โอกาสที่คุณจะเสียหายเนี่ย มันจะไม่สูง ถ้าอาจจะมันจุดตกมาบ้างเนี่ย พี อี จะลดลงมาบ้างแต่มันไม่มาก แล้วถ้าคุณถือยาวพอมันก็จะกลับขึ้นมาใหม่
ครับ
นะมันจะไม่มีวันตกแล้วตกเลย
ครับ
อย่างหุ้นโนเกียอย่างเงี้ยตกแล้วตกเลย
ครับ
นะตอนหลังคุณบอกว่าให้คุณถือไว้ก่อนเดี๋ยวรอมันฟื้นบางทีมันไม่ฟื้นแล้วมันหายไปเลยนะ
ครับ ครับ
มันมีเยอะนะถ้าคุณไปดู
ครับ
บี บี สมัยก่อน บี บี ก็ดังมาก
ครับ แบล็คเบอร์รี่ฮะ
ตอนนี้แทบจะเจ๊ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคือคือแล้วคุณไม่ต้องไปรอ
ไม่ต้องรอ
ถ้าคุณรอได้คุณเจ๊งมากขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
จะประกาศเป็นศูนย์
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าวอลมาร์ทตกลงมาเนี่ย มันก็เคยตก
ครับ ครับ
คุณถือไว้เดี๋ยวมันกลับมาใหม่
ครับ
อ่ามันอาจจะกลับไม่เท่าถึงเดิม แต่ว่าก็กลับมา
มันก็กลับมาอยู่ดี
แล้วมันก็จะไม่ลงไปมาก เพราะว่ากำไรมันมีทุกปี มันมีปันผลทุกปี
ครับ ครับ
ใช่ไหมมันมันสม่ำเสมอมันยังโตด้วยเพียงอาจจะโตช้าลงมาอะไรต่างๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเข้าใจว่าเออธุรกิจเนี่ยเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
บางทีคุณไปลงทุนหุ้นแบงก์แบงก์นี้จริง ๆ ก็มั่นคง
ครับ
มั่นคงมากนะครับ แล้วก็เติบโตดีอะไรดีถ้าคุณวันนี้คุณพอใจเนี่ย
ครับ
วันหน้าคุณก็อาจจะพอใจ
ครับ
แต่แบงก์จะมีข้อจำกัดนิดหน่อย
ครับ
แบงก์เนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเจ๊งได้
ครับ
นะมันแปลกนะ มันไม่ค่อยๆลงนะ
ครับ
ใช่ไหมไม่ให้ยอดขายช้าลงหน่อยเลยนะแบงก์นี่บางทีเกิดวิกฤตขึ้นมามันเจ๊งได้เหมือนกัน
เจ๊งเลย
ถ้าเจ๊งก็คือเละเลยนะฮะ
เละเลย
ตกไปหลายสิบเปอร์เซ็นต์จนแทบจะไม่เหลือค่า
ครับ
สมัยก่อนก็เคย
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเข้าใจว่าแบงก์เนี่ยส่วนใหญ่จะดีไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้าไม่มีวิกฤต
ครับ
ถ้ามีวิกฤตก็คือเจ๊ง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระระมัดระวัง ถ้าคุณจะลงทุนหุ้นแบงก์เนี่ยคุณต้องเข้าใจว่า พี อี จะสูงมากก็ไม่ได้
ครับ
เพราะถ้าคุณให้ พี อี สูงมากเนี่ย วันหนึ่งมันเจ๊งเนี่ยคุณเสียหายหนัก
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเวลามันเจ๊งก็เร็วมากนะแบงก์เนี่ย
ครับ
ผมจำได้สมัยก่อนปี สี่สิบ เนี่ย ก่อนจะเจ๊งก็แข็งแรงมากกำไรดีมากเลยนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบงก์เนี่ยใช้เงินประชาชนสักแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เงินตัวเองนิดเดียว
นิดเดียวครับ
ใช่ไหมถ้าเงินประชาชนตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะใช่ไหมหรือว่าไปปล่อยเสร็จเลยทันทีใช่ไหมเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจแต่ละธุรกิจว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่
เสร็จเลย
วางแล้วปลอดภัยอันนี้ปลอดภัยระดับระดับหนึ่งอันนี้ไม่ค่อยปลอดภัย จะเป็นอย่างนั้น
ครับ